สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอบโจทย์วันนี้จะคุยเรื่องความมั่นคงกับเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติพลโทภราดรพัฒนถาบุตรท่านเลขาสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพิญโย
ขอเริ่มจากข่าวลือก่อนเขาก็บอกว่าขน อาร์ พี จง อาร์ พี จี ไปมากมายคุณโอ๊คแกก็ไปโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ว่าจะไปถล่มคุณพ่อแกคือคุณทักษิณท่านก็ออกมายอมรับว่าเอ๊ะอาจจะมีข่าวจริงตกลงเรื่องนี้มันเรื่องจริงเรื่องเท็จหรือเป็นแค่เรื่อง เฟซบุ๊ก ฮะ
มันเป็นเรื่องจริง แต่ว่ามันก็จบลงเร็ว
ครับ
นะเหตุผลนะครับไอการจับอาวุธเนี่ยมีจริงมีข้อเท็จจริงปรากฏจริง แต่สิ่งที่มาสัมพันธ์กรณีของท่านทักษิณเนี่ยก็พอดีผู้ที่ถูกจับกุมเนี่ยหลุดปากออกมาตอนแรก
ครับ
พอหลุดปากเนี่ยฝ่ายเราก็รีบเข้าไปเพื่อจะไปตรวจสอบแต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาก็กลับคำให้การฉะนั้นมันก็เลยมีประเด็นแต่สุดท้ายมันไปต่อไม่ได้เพราะผู้ถูกจับกุมเนี่ยอยู่ในประเทศเพื่อนบ้าน
ฮะ
เราก็คงไปขยายผลอะไรไม่ได้และขณะเดียวกันพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ล่อแหลมบทสรุปท่านทักษิณก็คงจะตกลงใจว่าเนื่องจากเป็นพื้นที่ล้อแหลล่อแหลมปรากฏข่าวสารชั้นต้นฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยเลิกดีกว่า
ตกลงนั้นมันแค่โจรกระจอกที่มีอาวุธอยู่ในมือหรือว่ามีแผนที่จะสังหารคุณทักษิณจริงๆฮะ
ตรงนั้นเนี่ยทางเราเนี่ยผมก็ยอมรับข้อมูลเราไปไม่พอเพียงแต่ปรากฏข้อเท็จจริงเบื้องต้นฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเราคงไม่สามารถยืนยันได้แต่การค้าขายอาวุธที่เกี่ยวข้องกับอาวุธสงครามเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดในพื้นที่นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติและถูกจับกุมกันตลอดแต่พอดีประเด็นตรงเนี้ยมันมาสอดรับกับเวลาที่ท่านทักษิณจะเดินทางไปเมื่อข้อเท็จจริงเบื้องต้นปรากฏก็คงไม่ไม่ประมาทครับ
ครับ ครับทีนี้จากท่าขี้เหล็กขออนุญาตเลี้ยวมาที่สนามม้านางเลิ้ง
ได้ครับ
กำลังจะมีการชุมนุมกันเสอ้ายก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับสองครั้งครั้งแรกบอกว่าโอ้ถ้ามาน้อยม้วนเสือกลับบ้านแน่นอนแล้วก็มาเยอะกลับมานั่งอีกทีคราวนี้จะเอาล้านคนในฐานะที่ดูงานด้านความมั่นคงประเมินความเสี่ยงของม็อบเสอ้ายยังไงฮะ
ได้ครับ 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 ได้ครับครับ ครับ ประเมินความเสี่ยงต้องยอมรับนะครับว่าคราวนี้ตัวเลขที่ฝ่ายความมั่นคงมีฐานข้อมูลอยู่ เราดูจากไหนเราดูจากเครือข่ายที่มาร่วมประชุมกับท่านเสอ้ายนั่นแหละครับ
กลับ
ก็ต้องยอมรับว่าในแต่ละเครือข่ายเนี่ยเขามีมวลชนในจำนวนที่เมื่อรวมกันแล้วเนี่ย ก็พอสมควรนะครับซึ่งในชั้นต้นเนี่ยที่เราประเมินจากเครือข่ายที่มาร่วมประชุมกันและเชื่อมั่นในตัวเลขของแต่ละฝ่ายที่เขามีเนี่ยตัวเลขมันสูงถึง ห้าถึงหก หมื่นเลยนะครับ
ห้าหกหมื่นนี่ถือว่าเยอะไหมฮะ
ครับ ถ้าถือว่าเยอะไหมถือว่ามากพอสมควรแล้วเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดความไม่สงบเรียบร้อยได้
กลับทีนี้คนห้าหกหมื่นเสอ้ายนัดชุมนุมกันแถวแถวลานพระบรมรูปทรงม้าฝ่ายความมั่นคงประเมินไงฮะจะอยู่ที่นั่นเลยหรือว่าอ่านใจม็อบยังไงว่าอาจจะมีการเคลื่อนย้ายอะไรหรือเปล่าฮะ
ครับ คงไม่ต้องอ่านใจเพราะในข้อเท็จจริงเขาก็ประกาศเชิงๆว่าเขาไปรวมตรงนั้นแล้วก็จะมีการเคลื่อนย้ายนะครับแต่ขณะเดียวกันแน่นอนสิทธิพื้นฐานตามรัฐธรรมนูญ
กลับ
เมื่อถ้าเขาจะชุมนุมโดยสงบเราก็ต้องให้ชุมนุมนะครับแต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่ประมาทกำลังฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ยก็เตรียมการไว้ก็เป็นจำนวนหลักหมื่นเช่นเดียวกันนะครับ
เจ้าหน้าที่ที่ว่านี่คือ
เพื่อรองรับเจ้าที่ตำรวจ
คือมีตำรวจเป็นหลักหมื่น
นะครับ ถูกต้องครับตอนนี้รัฐบาลเนี่ยให้น้ำหนักคือการใช้เจ้าที่ตำรวจเราจะไม่นำไปสู่การใช้กำลังทหารครับเพราะเรามีบทเรียนในอดีตมา
ทีนี้ถ้าอ่านชัยภูมิที่ตั้งชุมนุมอยู่ลานพระบรมรูปทรงม้าไปไหนได้บ้างฮะ
ครับ ครับ อ้าวถ้าไปได้แน่นอนชัยภูมิที่เขาตั้งตรงนั้นเนี่ยเขาพร้อมที่จะไปรัฐสภา
ครับ
นะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปทำเนียบ
ฮะ
ไปได้ทุกที่นะทั้งสองที่ที่เป็นหลักแน่นอนทำเนียบคือศูนย์บัญชาการรัฐบาลสภาคือที่รวมของท่านผู้แทนผู้ทรงเกียรติทั้งหลายประกอบกับสถานการณ์วันวอเวลาตรงกับที่จะมีการอภิปราย
ฮะ
ซึ่งมันจะเป็นการอะไรเรียกว่าเชื้อเชิญกันได้ครับ
ฉะนั้นถ้าดูเกมอย่างนี้แนวโน้มม็อบเสอ้ายจะไปที่สภามากกว่าจะไปทำเนียบ
ครับ น้ำหนัก น่าจะไปที่สภามากกว่าทำเนียบใช่
ครับทีนี้สภาเนี่ยพันธมิตรเคยไปแล้วเกิดเหตุการณ์เจ็ดตุลา
ครับ ครับ
คนไปกันเยอะๆถนนก็แคบมาก
ครับ
อ่านเกมอ่านจังหวะตรงนั้นไงถ้าเกิด
ครับ ครับ
ห้าหมื่น คนไปล้อมรอบสภาอยู่เหมือนพันธมิตรเนี่ยฮะ
ครับ ครับ ครับจากบทเรียนตรงนั้นเนี่ยทำให้เราเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยพึง พึงรอบคอบขึ้นนะฮะการจำกัดพื้นที่ของการเคลื่อนย้ายเนี่ยมันก็จะทำให้การเคลื่อนย้ายเนี่ยไม่สะดวกเท่าที่ควรเมื่อการเคลื่อนย้ายไม่สะดวกเท่าที่ควรเนี่ยบรรยากาศมันก็อาจจะทำให้ลดโทนของปริมาณได้
ครับ
ถึงแม้จะเยอะจริงแต่เนื่องจากเวลามันจะเข้าไปเนี่ยมันต้องทยอยกันและมีระเบียบจัดระเบียบได้
ครับ
ฉะนั้นรัฐก็ต้องออกแบบตรงนี้จัดระเบียบการเคลื่อนย้ายที่ไม่ให้เกิดการสเปะสปะให้เกิด ข้อจำกัดพูดง่ายๆข้อจำกัดบนบนบนความเคารพซึ่งกันและกันนะไม่ใช่ไปกลั่นแกล้งกันครับ
ครับ ครับทีนี้ม็อบปกติถ้าชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธก็มักจะไม่มีปัญหาแต่เวลาชุมนุมจริงๆมันจะมีการยั่วยุกันไปมามันจะมีการผลักมีการดันมีความพยายามที่จะบุกเข้าไป
ครับ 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 ครับ
อะไรคือความเสี่ยงตรงนี้ฮะ
อันนี้เราต้องยอมรับทางทฤษฎีเนี่ยม็อบเนี่ยถ้าจะเคลื่อนไหวและสำลิดผลนะฮะ
ครับ
สุดท้ายมันต้องจบด้วยรุนแรง
ฮะ
มันถึงจะเกิดเหตุ ถ้ามันเคลื่อนไหวโดยสงบเนี่ยมันก็ไม่เกิดเหตุ
ครับ
มันก็เป็นการรับฟังไปแต่ตรงนั้นเนี่ยไอ้ม็อบลักษณะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของประเทศที่ค่อนข้างเป็นประชาธิปไตยจ๋าจริงๆอ่ะมันมีมันมีวิวัฒนาการของเขามาฉะนั้นตรงนั้นก็มาชุมนุมให้เห็นเชิงสัญลักษณ์ไม่พอใจนะก็จบกันไป
ครับ
แต่ของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นระหว่างรอยต่อรอยเชื่อมต่อตรงเนี้ยก็ต้องพึงระมัดระวังฮะก็ต้องพึงระมัดระวังก็ยอมรับว่า
ฮะ
ว่าฝ่ายรัฐบาลเนี่ยก็กังวลใจนะฮะและสิ่งที่กังวลใจเนี่ยทำให้เราเราไม่ประมาทเลยเราเตรียมกำลังไว้เต็มที่ที่จะเฝ้าข้างในสถานที่และอยู่ข้างนอกเพื่อควบคุมเพื่อควบคุมในที่นี้คือว่าควบคุมผู้ผู้ที่มาชุมนุมนะฮะให้มีความปลอดภัยขณะเดียวกันก็กันการเลยเถิดของผู้ชุมนุม
ครับ
ที่จะไปกระทบสิทธิคนอื่นเราก็ต้องไปดูแลสิทธิของผู้อื่นด้วยเหมือนกันฉะนั้นตรงนี้ รัฐยังยืนยันว่าเราใช้กระบวนการพูดคุยนะกระบวนการพูดคุยกระบวนการที่ทำความเข้าใจกันใช้ความอดกลั้นอดทนเราจะไม่นำไปสู่การเป็นชนวนเหตุให้ไปเกิดความรุนแรงครับ
ครับทีนี้เวลาม็อบชุมนุมกันมาคนที่อยากจะมาร่วมมีจิตใจเป็นประชาธิปไตยอยากแสดงความคิดเห็นก็มีอยู่จริงแต่ถึงที่สุดลึกๆเนี่ยแต่ละม็อบจะมีพวก
ครับ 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 ถูกต้อง ครับ
hardcore
ถูกต้อง
อะไรคือความน่ากลัวของการเคลื่อนไหวของ hardcore ในม็อบฮะ
การเคลื่อนไหวของ hardcore เนี่ยฝ่ายข่าวจะต้องสืบสภาพให้ดีที่สุด เพราะว่าพวก hardcore ที่มาเนี่ยคือไม่มีเหตุผลอื่น คือไม่ได้ไปฟังเฟิงอะไรสักอย่างอะ
มา
มาเพื่อจะก่อเหตุ <laughs> มาเพื่อจะให้เป็นเหตุ
ซึ่งมันมีอยู่จริง
ซึ่งมันมีอยู่จริง และเป็นตามหลักทั่วไปนะฮะ
ครับ
ทุกที่ที่เป็นการม็อบที่เคลื่อนต่อสถานการณ์ที่กึ่งการเมืองเนี่ยมันจะมีเป้าหมายมา
ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยการสืบสภาพของเจ้าหน้าที่ฝ่ายข่าวของรัฐเนี่ย ก็จะต้อง เพิ่มความเข้มงวดประสิทธิภาพ ซึ่งในบัญชีปัจจุบันเนี้ยผมยอมรับว่าฝ่ายข่าวด้านความมั่นคงเนี่ยเขามีบัญชี บุคคลเหล่านี้ ที่จะต้องเฝ้าระวัง นะฉะนั้นก็จะตัดไฟแต่ต้นลม และสิ่งที่สำคัญที่สุดจะตัดไฟเพื่อไม่เกิดความรุนแรงคือทำไมฮะก็ต้องมีความเข้มงวดในการที่จะให้ประชาชนที่เข้าไปในพื้นที่เนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะกระทบสิทธิพี่น้องประชาชนรู้สึกหงุดหงิดบ้าง ในการตรวจในการยานพาหนะจะเข้าไปใกล้บริเวณนั้น ตัวบุคคลที่ไปที่จะต้องมีการขอตรวจค้นตรวจบัตรหรือต่างๆเนี่ยก็ต้องต้องขอให้ทุกคนเข้าใจว่ารัฐจะต้องเข้มงวด
พอไปตรวจมากเดี๋ยวเขาบอกว่านี่ขัดขวางม็อบอีก
ไม่ให้ นำไปสู่จุดนั้น เราก็คงตรวจตามสิทธิ์
ครับ
นะฮะตรวจตามสิทธิอำนาจหน้าที่ แต่คงไม่ไปละเมิดถึงขนาดที่ว่าจะทำให้เกิด
จะไปบล็อกรถบล็อกลาไม่ให้เข้ามาชุมนุม
คงไม่ถึงขั้นนั้นครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้พอมี hardcore แล้วเราก็ไม่รู้ว่า hardcore จะทำอะไรแต่ถ้าเกิดความรุนแรงขึ้นมา
ครับ ครับ
ฉากและสถานการณ์ตรงนั้นจะเป็นยังไงฮะ
ฉากของสถานการณ์ทางนั้นเนี่ยถ้าเกิดการเข้มงวดในการกวดขันตรงนี้นะครับมันก็จะไม่มีอาวุธ
ครับ
เมื่อมีอาวุธเนี่ยความรุนแรงด้วยด้วยพลังมือ
ฮะ
พลังเท้าพลังอะไรเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ควบคุมได้
ครับ
ครับ ฉะนั้นตรงเนี้ยสำคัญที่สุดคือรัฐต้องป้องกันก็คือต้องต้องขออนุญาตที่จะอาจจะต้องกระทบสิทธิ์ของผู้ร่วมชุมนุมบ้าง
ครับ
ในการในการตรวจค้น แต่ตรงนั้นแหละครับมันก็คือเพื่อประโยชน์ขององค์รวมครับ
ครับ ทีนี้ในแต่ละม็อบพอมาชุมนุมกันปะทะกันกระทบกระทั่งกันนิดๆหน่อยๆมันก็ยันกันอยู่ตรงนั้น
ครับ
ถ้าไม่มีสถานการณ์เปลี่ยนก็ชุมนุมกันจะกี่วัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วันการเมืองไม่เปลี่ยน
ครับ ครับ
การเมืองจะเปลี่ยนต่อเมื่อมีบุคคลที่สามที่มีพลังอำนาจเข้ามาทำให้เปลี่ยนนั่นคือการปฏิวัติรัฐประหารโดยทหาร
ครับ
ประเมินความเสี่ยงตรงนี้ยังไงฮะ
ความเสี่ยงตรงนี้ในชั้นเนี่ยผมยังเชื่อมั่นว่าทหารเนี่ยมีบทเรียนจากที่ผ่านมา
ครับ
และขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะไปเผชิญเนี่ยปัจจุบันเนี่ยม็อบเนี่ยไม่ได้เผชิญกับใครเผชิญเฉพาะกับเจ้าหน้าที่
ครับ
เพราะม็อบที่จะเป็นแดงเนี่ยเขาก็รับรู้อยู่แล้วเขาก็ไปอยู่วงนอกเขาไม่มา
ตกลงรอบนี้เสื้อแดง
ฉะนั้นเนี่ยเขาไม่มาเขาก็อยู่วงนอกของเขาไปนะฮะ
จะมาไหมฮะ ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็จะกลายเป็นม็อบที่จะมาเคลื่อนเนี่ยเจอกับเจ้าหน้าที่
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ถูกฝึกอบรม แล้วก็เตือนสติกันอยู่ตลอดเวลาว่าห้ามนะต้องอดกลั้นอดทนนะ ฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อมั่นว่าเมื่อมันไม่มีเหตุที่จะจูงใจไปเกิดมันไปไม่ได้ แต่เราต้องเข้าใจอยู่อย่างว่าการที่ทหารรับปากยืนยันแล้วนะฮะแต่แน่นอนม็อบที่จะต้องเคลื่อนรุนแรงเนี่ยที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์เนี่ยก็จะต้องพยายามทำสถานการณ์ให้เกิดการปะทะ
ครับ
เพื่อตรงนั้นเนี่ยมันถึงจะดึงทหารมาได้ แต่ปัญหาว่ามันจะปะทะกับใครเพราะตอนนี้มันเจอเฉพาะกับเจ้าหน้าที่
ฮะ
ฉะนั้นแนวโน้มของการที่จะเกิดสถานการณ์นำไปสู่ว่าจะเกิดการปฏิวัติอะไรเนี่ยผมว่ามัน มันมันแทบไม่มีเลย
รอบที่แล้วม็อบพันธมิตรที่ปะทะเนี่ยปะทะกับตำรวจแล้วก็มีกรณีการยิงแก๊สน้ำตาไปร้องเรียนปปชจนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตอันนี้รัฐบาลได้เตรียมการที่จะไม่ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ไหมฮะ
ครับ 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 นี่แหละครับจากบทเรียนประวัติศาสตร์ตรงนั้นมาเนี่ยรัฐคราวนี้เราได้เชื้อเชิญองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมไม่ว่าผู้ตรวจการแผ่นดินไม่ว่าจะปปชนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ผู้ดูแลกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในการกับสิทธิของประชาชนเนี่ยนะกรรมการสิทธิ์ต่างๆตัวนี้เข้ามาร่วมส่งผู้สังเกตการเพื่อเป็นสักขีพยานรัฐถึงต้องเตรียมการตรงนี้ไว้ขณะเดียวกันเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทำ
ครับ
การเข้ามาไอ้กล้อง ซี ซี ที วี นะครับกล้องที่จะถ่ายทุกอย่างเนี่ยเราจะบันทึกเทปทุกอย่างมันไว้หมดเพื่อความปลอดภัยเพราะว่าเราถือว่าต้อง
อืม
ใช้สภาพบังคับตามกฎหมายเป็นหลัก
ครับ
ถ้าเห็นมีผิดกฎหมายฉายให้ดูว่าคุณผิดไหมผิดจับลงโทษ
ฮะ
ตรงนี้ต้องตัดไฟแต่ต้นลมขณะเดียวกันก็เชิญองค์กรที่เกี่ยวข้องที่ผมบอกแล้วว่าบรรยากาศตรงนี้มันก็จะทำให้ให้น่าจะคลี่คลายสถานการณ์ได้ครับ
ครับทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งหมดเล่นกันตามเกมเล่นกันตามกฎหมายรัฐบาลไม่เปลี่ยนแน่นอนล้มรัฐบาลไม่ได้แน่นอน
ครับ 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 ครับครับ
และอะไรคือเกมที่จะทำให้รัฐบาลถูกล้มไปได้ฮะถ้ามองทางฝั่งผู้นำม็อบ
เกมถ้าทางฝั่งผู้ผู้นำม็อบเนี่ยถ้าไม่สามารถเคลื่อนให้เกิดความรุนแรงแบบฉับพลันนะ
ครับ
ผมยืนยันว่าไม่ส่งผลกระทบอะไรการอภิปรายรัฐสภาเนี่ยมันเป็นตามครรลองฉะนั้นประกอบกับรัฐบาลนี้ต้องยืนยันนะฮะว่ารัฐบาลเนี่ยมาโดยประชาชนหนุนหลัง
ครับ
ฉะนั้นตรงนี้ผมยังเชื่อมั่นว่ารัฐบาลยืนอยู่ได้
งั้นม็อบจะมาแล้วเลิกมาแบบอย่างท่าทีรัฐบาลหรือว่ารอบนี้เนี่ยเท่าที่ฟังเสียงตุ้ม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 เนี่ย
ครับ
รัฐบาลกำลังมีความเสี่ยงว่าม็อบรอบนี้จะเอาจริง
ใช่ผมยังเชื่อว่าเอาจริงนะครับแต่รัฐบาลก็เชื่อมั่นว่าจะควบคุมและคลี่คลายสถานการณ์ได้
คือม็อบเอาจริงแต่รัฐบาลจะเอาอยู่
อ่าใช่ถูกต้อง เพราะปริมาณของม็อบเนี่ยกับปริมาณของเจ้าหน้าที่ที่เราเตรียมการไว้เนี่ยผมยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมีปริมาณมากไม่เหมือนในอดีตแล้วมีบทเรียนมาแล้วฉะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเราจะรู้การจัดการแล้วก็ยืนยันว่าเราใช้เจ้าที่ตำรวจเป็นหลักอย่างเดียวผสมกับอสของกระทรวงมหาดไทยครับ
ฮะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้อ่านเกมว่ารอบนี้ม็อบจะเอาจริงฮะ
การอ่านเกมเพราะสถานการณ์ทางการเมืองตัวแปรแวดล้อมต่างๆมันชี้ให้เห็นนะครับแน่นอนว่าจังหวะและโอกาสเลยจากเวลานี้ไปเนี่ยนะจากกรอบเวลาเนี้ยพอเข้าสู่ธันวาเดือนมหามงคลเนี่ยมันเคลื่อนต่อไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
และขณะเดียวกันมันก็มาบรรจบในเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจประกอบกับทางฝ่ายค้านเองก็มีปัญหาในลักษณะของตัวท่านผู้นำก็เกิดคดีอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วก็ประกอบกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวที่มีปัญหาในอดีตมาเนี่ยก็จริงๆแล้วพลเอกบุญเลิศก็น่าจะเป็นเป็นตัวมาชูโรงเท่านั้นแหละครับแต่ว่าแต่ไม่ได้มาชูธงที่จะเข้าสู่เป้าหมายอ่า
ตกลงเสอ้ายนี่ของจริงหรือว่าเป็นแค่ ตัวหนังตะลุงแล้วมีคนชักอยู่เบื้องหลังฮะ
ก็เสอ้ายท่านก็ยอมรับอยู่แล้วนะ <laughs> ว่ามีคนชัก ฉะนั้น
ท่านบอกบางทีก็เป็นหนังบางทีก็เป็นในหนัง
ฉะนั้นอ่า อ่าฉะนั้นฉะนั้นท่านท่านก็เราก็รู้อยู่ว่าในการเคลื่อนไหวของพี่อ้ายนะท่านก็รุ่นพี่ผมเนี่ยก็ก็ถ้าเราดูจากสิ่งที่ท่านเคยเคลื่อนไหวหรือดำเนินการอะไรต่างๆมาก็ไม่ได้มีอะไรที่จะนำไปสู่ถึงความรุนแรงหรือว่าความสำลิดผลได้
ฮะ ฮะ
แต่เพียงแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ตัวละครที่อยู่ข้างหลังมากกว่า
ฮะ
ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่นะครับแต่ว่าจะสื่อจะพูดกันหรือเปล่าเท่านั้นนะครับ
ตกลงถ้าเสอ้ายเป็นแค่เงา
ครับ
ร่างจริงๆคือใครฮะ
ร่างจริงๆคือใครเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้อยู่เพราะเป็นตัวละครเดิมๆตัวละครเดิมถ้าผมกล่าวถึงตัวละครเดิมก็สามารถไปเปิดประวัติศาสตร์กันดูได้ในหน้าหนังสือพิมพ์ในสื่อก็จะรู้แหละครับ
ฮะ ฮะ ตกลงเป็นคนชุดเดิมไม่ใช่ชายชุดดำ
อ่าถูกต้องครับไม่ใช่ชายชุดดำชายชุดเดิม
ฮะแล้วทำไม
แต่ว่ามีวัยที่สูงอายุขึ้นนะชายชุดเดิมแต่ว่า แต่ว่ายิ่งสูงอายุขึ้นกว่าเดิมเวลาผ่านไปถูกต้องครับ
เวลาผ่านไปอายุสูงขึ้น แล้วทำไมในเมื่อประเทศเดินมาถึงขนาดนี้แล้ว
ครับ
รักไม่รักรัฐบาลชอบไม่ชอบรัฐบาลก็มาจากการเลือกตั้งแต่ทำไมชายชุดเดิมยังอยากจะล้มรัฐบาลชุดใหม่อยู่ฮะ
ครับ ไมาเพราะประทัดฐานทางความคิดของท่านไม่เคยเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
มันเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของความไม่ชอบกันนะ ตัวนี้มัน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 อะไรมันห้ามลำบากนะ
ใครใครไม่ชอบใครฮะ
ใครไม่ชอบใครก็ต้องกลับไปดูประวัติศาสตร์อีกนั่นแหละแล้วมันก็จะรู้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมาทำให้ท่านทักษิณทำไมถึงถูกเปลี่ยนแปลงไป
ตกลงนี่รวมพลคนเกลียดทักษิณเหรอฮะ
ก็มีส่วนหนึ่งแล้วไม่ส่วนใหญ่ด้วย
ฮะ
ใช่
แล้วทำไมคนก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมันไม่จบสักทีไหนบอกว่าปรองดองกันแล้วไหนบอกว่าค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยส่งสัญญาณสงบศึกกันตลอดแต่ทำไมเบื้องหลังยังเล่นกันอยู่ขนาดนี้เหรอฮะ
ครับ เพราะตอนนี้วิวัฒนาการของการปรองดองมันยังไปไปได้แค่ระดับหนึ่ง
ครับ
เท่านั้นเอง ถ้ามันไปได้มากกว่านี้มันจะคลี่คลาย
ทำไมชนชั้นนำเดิมกับชนชั้นนำใหม่ไม่สามารถคุยกันและหาทางออกให้ประเทศได้ฮะ
ทำไมที่จริงมันหาทางได้แต่มันยังมันต้องใช้จังหวะอีกหน่อย
ครับ
อ่าการพูดคุยแบบนี้ลักษณะเหมือนแก้ปัญหาภาคใต้อะ
ฮะ
ก็ต้องใช้ใช้ใช้ระยะเวลาการปรับทัศนคติเนี่ยต้องใช้เวลา
ฮะมันเหมือนกับปัญหาภาคใต้ยังไงฮะ
มันเรื่องความคิด
ครับ
ความเชื่อ เชื่อว่านี่ไม่ดี
ฮะ
เชื่อว่านี่ดี
ฮะ
แต่ว่าในหลักเหตุผลที่ไปสนับสนุนว่าไอ้ดีไม่ดีเนี่ยมันยังมองไม่ครบถ้วนกัน
ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันมันมันต้องทำความเข้าใจกัน
ทีนี้ท่านเลขาผ่านหลายเหตุการณ์สำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองสิบสี่
ครับ ครับ ครับ
ตุลา หนึ่งหกหกตุลา
ผ่านครับ
หนึ่งเก้าพฤษภา
ครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบห้ามาถึงเมษาพฤษภา
ครับ ครับครับ
ห้าสามมาถึงเหตุการณ์ปัจจุบัน
ครับ ครับ
อ่านประวัติศาสตร์การเมืองไทยการเคลื่อนไหวการต่อสู้ทางความคิด
ครับ ครับ ครับ
ของสังคมไทยยังไงฮะ
ครับก็เป็นการต่อสู้ในเชิงระบบความคิดในความเชื่อที่ผมบอกไงที่ผมเรียนไปแล้วแต่แรก มันเป็นเรื่องของประชาธิปไตยเนี่ยซึ่งมีวิวัฒนาการมา
ครับ
การระบอบการปกครองที่ผ่านมา ฉะนั้นตรงเนี้ยรอยต่อตรงเนี้ยมันใช้เวลา เท่านั้นเองแหละมันเป็นรอยต่อที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงความเป็นประชาธิปไตยอย่าง อย่างอะไรเขาเรียกว่าจะว่าสมบูรณ์แบบก็อย่างเงี้ยทั้งนั้น ประเทศไทยกำลังอยู่รอยต่อวิวัฒนาการที่ไปสู่ประชาธิปไตย
เราเรากำลังอยู่ในช่วงอะไรสักอย่างเลยฮะ
ถูกต้องช่วงรอยเปลี่ยนผ่าน
ในทางประวัติศาสตร์
ในทางประวัติศาสตร์ใช่
และทำไมมันถึงเกิดซ้ำเกิดซ้ำเกิดซ้ำความรุนแรงเกิดจากเหตุการณ์หกตุลาหนึ่งเก้ามาเกิดพฤษภาเมษาห้าสามอีกทีหนึ่ง
ใช่
แล้วก็ดูเหมือนว่ามีแนวโน้มที่พร้อมที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคต
แต่เป็นรูปแบบแบบเดิมหมดนะมูลเหตุจริงๆถ้าวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ย มูลเหตุแบบเดียวกันเลย แต่ว่าตอนหลังเนี่ยจะเริ่มคลี่คลายมูลเหตุก็คือเรื่องสิทธิเสรีภาพ
คืออะไรฮะ ฮะ
เท่านั้นเอง ที่จะนำมาสู่ประชาธิปไตย
ฮะ
นั่นแหละแต่พอดีตอนนี้มันเริ่มจะคลี่คลายขึ้นเพราะเราจะดูจากวิวัฒนาการของรัฐธรรมนูญอะไรก็ตามแล้วก็ของการเลือกตั้งคุณอะไรอะไรคุณภาพของผู้แทน
ครับ
คุณภาพของประชาชนในความรับรู้เข้าใจในเรื่องประเด็น ปัญหาทางการเมือง
ฮะ
เนี่ยเราจะเริ่มเห็นคนเข้าใจดีขึ้นฉะนั้นตรงเนี้ยสุดท้ายเราจะเปลี่ยนผ่านไปได้
แสดงว่าเราอยู่ในระยะที่กำลังเปลี่ยนผ่านแต่ว่าเราเห็นอนาคตอยู่
ถูกต้องเลย เราเห็นอนาคตอยู่
แต่ความท้าทายก็มีอยู่
อ่าน่าชัดเจนเลยท้าทายอ่าท้าทายแน่นอนท้าทายแน่นอนแต่เชื่อมั่นว่าอยู่ในวิสัยที่รัฐจะทำความเข้าใจและแก้ไขปัญหาได้เพราะยังยืนยันว่ารัฐบาลนี้มาจากพี่น้องประชาชน
อย่างน้อยปลายเดือนนี้ท้าทายแน่นอน ฮะ ครับ
นะฉะนั้นตรงนั้นครรลองประชาธิปไตยเนี่ยมันมีช่องออกของมันเสมอ
ครับ
เมื่อมันไปไม่ได้รัฐบาลก็ไม่เห็นต้องมีอะไรก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ให้ประชาชน
รอบที่แล้วสถานการณ์ก็เป็นอย่างนี้แหละครับรัฐบาลทักษิณเข้มแข็งกว่านี้อีกสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเสียงเตรียมการรับมืออย่างดีกุนซือทั้งนั้น
ครับ ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ถึงที่สุดปีสี่เก้าโดนปฏิวัติเรียบร้อย
ครับ ครับ ครับ
ประเมินตรงนี้ไหมฮะ
เพราะตรงนั้นเนี่ยมันเกิดการปะทะของมวลชนอย่างชัดเจนไงจากคราวนี้มันมีบทเรียนทำให้ต้องแยกไม่ให้เกิดการปะทะตรงนั้น
ครับ ฮะ
ให้ปะทะทางความคิดไปแต่ไม่ปะทะด้วยกำลัง
ซึ่งถ้ายื้ออย่างนี้ได้
อ่ามันจะไปได้ถูกถูกต้องคุมสถานการณ์ได้
สามารถคุมสถานการณ์ได้ worst case เลวร้ายที่สุดคือรัฐบาลยุบสภา
ครับ ถูกต้อง
เลือกตั้งกันใหม่
ไปตามครรลองประชาธิปไตยรัฐบาลก็เลือกวิถีนั้น
ฮะ
ก็ไม่เห็นต้องมีอะไรไปน่าหนักใจก็ชี้แจงในเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจก็ว่ากันไปก็ชี้แจงไป นะด้วยเหตุด้วยผล
ถ้าอย่างนั้นอะไรคือความน่ากลัวที่สุดของการมาชุมนุมของม็อบนอกสภากับสถานการณ์ในสภาที่จะบีบรัฐบาลในช่วงปลายเดือนนี้ฮะ
อุบัติเหตุไง
ฮะ
ถ้ามันเป็นอุบัติเหตุอะ
ฮะ
มันเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงนะแต่ว่าณตอนนี้จากการประเมินแล้วอุบัติเหตุนั้นไม่เกิดขึ้น
อุบัติเหตุนี่มันเป็นอุบัติเหตุจริงๆหรือมีคนทำให้เป็นอุบัติเหตุฮะ
อ่ามันจะต้องมีคนทำให้เกิดเป็นอุบัติเหตุ
ให้ทำดูเหมือนว่าเป็นหนึ่งอุบัติเหตุ
ถูกต้อง
ซึ่งนี่คือการเมืองไทย
ถูกต้องทุกอย่างที่มีความขัดแย้งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากปัจจัยที่สาม
ฮะ
ไม่ใช่จากคู่กรณีโดยตรงแต่คู่กรณีเนี่ยทำ จูงใจให้เกิดภัยแทรกซ้อน
ซึ่งที่ผ่านมาเป็นผลงานของมือที่สาม
จ้าเป็นถ้าเป็นภาษาปัจจุบันก็คือภัยแทรกซ้อน
<laughs> ซึ่งก็มือที่สามอาจจะเป็นมือที่หนึ่งหรือมือที่สองเล่นเองด้วย
<laughs> แล้ว อ่าน่าน่าถูกต้องมือที่สามเนี่ยที่ผมบอกอ่ะมันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย
ฮะ
แล้วเกิดขึ้นจากเป็นมือที่สามจริงๆที่บางทีไม่ได้เกี่ยวพันเลยแต่ไม่ชอบขี้หน้าและสถานการณ์นี้ก็เอาซะเลย
กลับ ฮะ กลับ
เหมือนกัน
ตกลงตอนนี้ถ้าดูจากเกมและทั้งสองฝ่ายก็ประเมินกำลังกันและกันรู้สถานการณ์ซึ่งกันและกันอยู่
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็กำลังเดินเกมกันอยู่
ใช่ ถูกต้อง
แต่ว่าต้องไปอ่านหมากเกมหน้ากระดานตอนนั้นกันเองอีกทีหนึ่งเพราะไม่รู้ว่าหน้าจอหน้ากระดานจริงตอนนั้นจะเป็นอย่างไร
ถูกต้อง ถูกต้องใช่สถานการณ์ตรงนั้นมันจะคุกขึ้นมาได้ตามที่ตัวเองคาดหวังหรือไม่
และนี่คือทั้งหมดนี้คือความเสี่ยงของประเทศไทยตอนนี้
ถูกต้องสถานการณ์ตอนนี้แต่ขอให้พี่น้องประชาชนสบายใจผมเชื่อมั่นว่า
นะฮะ
รัฐบาลเนี่ยที่มาตามครรลองและยึดกระบวนการแก้ไขปัญหาแบบสันติวิธีเนี่ยจะนำรอยผ่านนี้ไปอย่างช่วงเปลี่ยนผ่านนี้ไปได้อย่างราบรื่น
ฮะเมื่อกี้สักครู่เราลากไปเรื่องสถานการณ์ภาคใต้นิดหน่อย
ครับ เชิญครับ ครับ
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆสถานการณ์ภาคใต้มันเหมือนหรือว่าใกล้เคียงกับสถานการณ์ในกรุงเทพมหานครในศูนย์กลางการปกครองของประเทศไทยฮะ
ครับ มันจะเหมือนกันไหมเนี่ยพอดีมันเป็นเรื่องปัญหาที่แตกต่างกัน
ครับ
อันนั้นเป็นเรื่องปัญหาความคิดที่จะแบ่งแยกดินแดน
อืม
ไอ้นี่มันเป็นปัญหาที่มันไม่ถูกมันไม่ถูกใจกัน
ฮะ
ฉะนั้นดังนั้นระบบไอ้การการต่อสู้ตรงนี้ยังยังยัง ยังไม่อะไรเขาเรียกว่า ยังไม่ตกผลึกแบบเดียวกัน
เราซัดกันเองที่ศูนย์กลางกับเรามีปัญหาที่ภาคใต้เนี่ย
ถูกต้อง ครับ
กรณีไหนมันจะจบง่ายกว่าฮะ
กรณีไหนที่จบง่ายกว่ายังไงกรณีที่เกิดที่ศูนย์กลางจะง่ายกว่านะ
ครับ
เพราะตัวนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของ ของชาติพันธุ์ของศาสนาของความเชื่อการที่ถูกผลิตซ้ำตามความคิดแล้วก็ในสภาพของปัญหาในพื้นที่แต่ตรงนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็จะคลี่คลายนะเพียงแต่ต้องใช้เวลา
ฮะ ครับ
ครับ
ในอังกฤษนี่ใช้เวลาสักประมาณสามสิบปีรัฐบาลกลางถึงคุยกับ
ครับ
ไอ อาร์ เอ กลุ่มแบ่งแยกดินแดนได้ของไทยนี่ถ้าบวกไปอีกสามสิบปีจะจบไหมฮะ
ถูกต้อง บวกไปอีกสามสิบปีมันมันก็ต้องเป็นระยะยาวนะแต่ผมตอบไม่ได้มันจะไปถึงนั่นไหมอย่าลืมนะว่าปัญหาลักษณะนี้
ครับ
อย่างเร็วคือ ยี่สิบถึงร้อย ปีนะ
ครับ
ฉะนั้น
แสดงว่าเราต้องอยู่กับ
ของเราเพิ่งเริ่มมา เราเพิ่งเริ่มมา เจ็ดแปด ปี
เราอยู่กันไปอีกนาน
แต่ว่าพอดีจากมีการที่มีตัวแบบแบบนั้นเนี่ย
ครับ
มันอาจจะทำให้เราได้ได้เร็วขึ้น
ครับ
เพราะเรามีความเข้าใจขึ้น
ทีนี้ถ้าตรงนั้นสามสิบเป็นอย่างน้อยร้อยเป็นอย่างมากเนี่ย
ครับครับ
แล้วการเมืองภายในประเทศสงครามภายในของเราเองเนี่ย
ครับ
คุยกันดีๆลบกันบ้างหยุดกันบ้างลบกันบ้างหยุดกันบ้างเนี่ย สิบปีเราจะได้เห็นสันติสุขในกรุงเทพมหานครนะฮะที่จะไม่มีม็อบอีกแล้วเนี่ย
ไอ้ม็อบทางระบอบประชาธิปไตยเนี่ยคงคงคงห้ามไม่ได้ก็ยังก็มีนะแต่ภาพของม็อบเนี่ยมันจะอะไรเรียกว่าสงบขึ้น
ครับ ครับ
อ่ามันจะดีขึ้นและเชื่อมั่นเนี่ยไม่ไม่ไกลถึงขนาดนั้นดีขึ้นประชาชนมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น
ฮะ
ไปถามแต่ชาวบ้านเดี๋ยวนี้บางทีดีไม่ดีองค์ความรู้ทางประชาธิปไตยดีกว่าพวกพวกเราด้วยซ้ำไป
ครับ
ถ้าไปถามฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลใจ ผมจึงเชื่อมั่นอยู่ว่าจากกระบวนการแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวเราจะดีเอง
ครับนั้นจะติดตามชมต่อไปครับว่าจะจบภายในกี่ปีครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ครับผมพินโยไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนสวัสดีครับ